คู่เราผลงานยังไม่ on air แต่ว่ากระแสในโซเชียลค่อนข้างที่จับจิ้นมากรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆทุกๆคนชื่นชอบในเราสองคนค่ะ
ครับ
ดีใจมาก
งงไหมทำไมอยู่ดีกระแสมันมาขนาดนี้
ไม่งงหรอกครับก็
โอ้
แต่พีพีหน้ายังงงอยู่นะ
เขาอาจจะ ไม่เขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวของน้องก็ได้ที่แบบเป็นความน่ารักความสดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบที่อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เหมือนอย่างเวลาเราทำงานด้วยกันหลายคนก็จะแบบมี moment เอามาจิ้นกันตลอดเลย
อืม
อืม
ของเราก็มีครับ
ด้วย <laughs> ตีกันด้วยความที่แบบสนิทกันค่ะแล้วก็เหมือนทำงานอยู่ด้วยกันด้วยโปรเจกต์เทวพรหมมีตั้งแต่แบบก่อนเดบิวต์ก่อนถ่ายทำระหว่างถ่ายทำแล้วก็โปรโมทหลังถ่ายทำอีกก็เลยเจอกันบ่อยมันก็เลยทำให้แบบคุ้นเคยกันแฟนๆก็เลยอาจจะจิ้นกัน
ตีกัน อืม ใช่
พี่เดียวมีตามอ่านบ้างไหมคะที่แฟนๆเขาแบบจิ้นหรือว่าจับช็อตนู่นช็อตนี้ของเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรนะคะ
หมายถึงว่ามีตามอ่านไหม
มีตามอ่านไหม
อ๋อ
ผมเองเห็นตอนวันหลังจากงานบอลฮะก็เห็
บอลกันบอลอ่ะ
นขึ้นมาเพราะว่าก็ตามอ่านแท็กของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแท็กคู่มันขึ้นมาเลยก็แอบ เข้าไปส่องอยู่นิดนึงฮะ
อ่ะเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ครับ น้องน่ารักครับผม
เออ เขาก็บอกว่า
น้องน่ารัก
อ่ะเขาพูดถึงเราหน้าหล่ออ๋อ
พี่ก้าวสุภาพบุรุษ อบอุ่นเป็นผู้ชายอบอุ่น
อ่า
จริงไหมคะพี่พี
จริงจริง
น้ำเสียงประชด
จริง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 ค่ะ
เขาสุภาพบุรุษยังไงสำหรับพีพีหลังจากร่วมงานมายาวนาน
คือแบบอย่าง
คิดนานจังเลยอ่ะ
คิดนานเห็น
<laughs>
อ่ะคิดเยอะมี
ป่ะ
ไม่หนูคิดอยู่ไงว่าจะเล่าเรื่องไหน
เยอะมีเยอะใช่ไหมมันมีเยอะ
อ่า
ดี อย่าง
มันเยอะจนเล่าไม่หมด
มันเยอะอะอย่างตอนในกองอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูง่วงนอนแบบเหมือนทำหลายเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงซีนของตัวเองค่ะแล้วเป็นเหมือนแบบเก้าอี้มันเหลือตัวเดียวมั้ง
ครับ
<laughs> แล้วพี่เก้าก็บอกว่าไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไม่เป็นไรหนูเกรงใจแล้วทีเนี้ยเหมือนพี่ก้าวก็ลุกออกไปเลย ก็เลยแบบ
ลุกออกไปเลย
ลุกออกไปเลยแล้วหนูก็งงก็ไม่รู้ว่าแบบโกะหรืออะไรแต่ก็แบบ
ไม่ก็ ถ้าเราแบบว่าไม่ลุกหรือว่าแบบไปหาอะไรทำน้องก็คงแบบเกรงใจหรือแบบไม่กล้าอะไรเงี้ยแบบ
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่า
ก็ต้องลุกไป เข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ว่าไป
อ่า
หนูก็เลยเออพี่คนนี้โอเค
ซึ่งแค่ลุกไปเข้าน้ำมันจะกลับมานั่งเหมือนเดิม
ไม่กลับมาแล้ว
<laughs> หนูก็เลยแบบโอเคถือว่าแบบน่ารักดีค่ะใช่
ขอบคุณครับ
<laughs>
แล้วก้าวเป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างเขาร่วมงาน
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วฮะน้องเป็นคนน่ารักสดใสก็เอาใจใส่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยมันก็มีพลังบวกแล้วมันก็แบบว่าทำให้แบบรีแลกซ์หรือทำงานด้วยกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราดีใจไหมเพราะผลงานเราแค่ออกมาแค่ teaser หลายคนรู้สึกว่าอยากดูแล้วแต่ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องสุดท้าย
รอดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้าย
ดีใจมันต้องดีใจอยู่แล้วครับ
ดีใจค่ะ นอกจากดีใจที่กระแสมีกระแสของพวกเราแล้วก็ดีใจแทนผู้เขียนนิยายพรชีวันด้วย เพราะว่าตอนนี้คือนิยายพรชีวันคือขายแบบหมดเกลี้ยงต้อง pre-order ต้องอะไรกันก็ดีใจแทนผู้เขียนค่ะที่เขียนออกมาแล้วคนชื่นชอบ
ฮะ
อย่างวันงานฟุตบอลได้เจอพ่อแม่เราไหมครับ
ได้เจอครับ
เจอ
เป็นไงคุณ
เจอฮะ
ค่ะ
พ่อคุณแม่ฝากฝังเรายังไงบ้างหรือเขามียังไงบ้าง อย่างเก้าอะพ่อแม่เราว่าไงบ้าง
เออ
อย่างผมนี่เจอพี่โป๊ปครั้งนี้เป็นครั้งที่สองพี่โป๊ปก็ยังน่ารักเหมือนเดิมชวนผมเป็นคนชวนผมคุยตลอดผมก็ เกรงใจแกไม่กล้าเข้าไปทักแกนะแกก็แบบว่าเห็นเราแบบเกรงๆแกก็เลยแบบมา relax ด้วยมาคุยด้วยว่าเอ้ยปีนี้แบบสนุกสนานนะอะไรเงี้ยส่วนพี่มิวน้องก็ผมเจอครั้งแรกปีนี้ก็น่ารักมากๆเขามีขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยก็รู้สึกประทับใจฮะทั้งพี่ทั้งสอง
อย่างพอคน อย่างคนมาถามเก้าว่าเราต้องเหมือนพ่อกับแม่ยังไงบ้าง มันมีความเหมือนมะ
ถามว่ามีความเหมือนไหมมันต้องมีความเหมือนอยู่บ้างแหละ
ยังไงบ้างยังไงบ้างถ้าต้องพูด
อยากให้ไปติดตามดูในละครดีกว่าไอ้เรื่องความเหมือนอะไรเงี้ยส่วน ถ้าในชีวิตจริงแหละฮะ อาจจะได้ความหล่อจากคุณพ่อมา
เอออยู่เป็นแล้วน่ะ
ความสวยของคุณแม่มาอะไรเงี้ย รวมๆกัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
อะไรพี่
อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว
แล้วอย่างพอมาร่วมงานเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างที่บทบาทแตกต่างจากเรื่องพรชีวันมากเลย
แบบแตกต่างกัน
โอ้ หนู
มันก็คนละมูดเลยเนาะ
คนละ mood เลยค่ะ
คนละมูดอยู่เลยว่า
อย่างพรชีวันด้วย character ของหนูเนี่ยค่อนข้างขอโทษค่ะด้วยพรชีวัน character เนี่ยค่อนข้างที่จะแสบซนมีความเป็นเด็กสูงมาก แต่ว่าพอย้ายมาเป็นเรื่อง Follow เนี่ยคือเป็นคุณครูก็จะมีความโตขึ้นมาหน่อย เราจะต้อง สอนเด็กมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูโตขึ้นต้องภูมิฐานมากขึ้นก็ยากอยู่
ยากอยู่
ได้อยู่อ่ะแล้ว
ต้องดูมีภูมิฐานมากขึ้น
อ๋อแจ้งให้ทราบเลยว่ายากอยู่
ยากอยู่ค่ะ
ครับผม
จริงๆเราสองคนกลัวผีไหม
อ่ะ
ก็เอาจริงก็กลัวฮะแต่ผมก็เป็นคนชอบแบบว่าชอบฟังเรื่องผีอะไรเงี้ยฟังทุกคืนก่อนนอนอะไรเงี้ย
อืม
ก็กลัวแหละฮะ
อ่า
หนูกลัวค่ะกลัวมาก
อ่า
อ่า
แต่พี่ก้าวบอกว่าแต่หนูเห็นฟังแบบคลิปเสียงแบบคลิปผีตลอดเลยเออ
อ๋อเหรอ ฟังแล้วหลับหรือว่า
ฟังแล้วหลับครับ
เออ
แค่อยากรู้เฉย
อ่ะจริงๆพอฟังเรื่อยๆแล้วพอมันต้องมาเล่นหนังผีมันต้องมีเคสอะไรไหมที่แบบว่าต้องทำอย่างนี้ไม่เจอผีหรือว่า
เออเราจะระวงระแวงไหมเหมือนแบบว่าเราฟังมาเยอะ
ผีจะมามุมนี้ก็อย่าไปมอง
ๆเออนั่นน่ะดิไม่เคยเตรียมตัวรับมือหรืออะไร
อ้าว
เออเดี๋ยวละมือ
อย่างเงี้ยแต่แบบว่าเดี๋ยวจะไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอย่างพี่ๆเขากลัวมากอย่างเงี้ยทำไงดีเวลาเราเข้าฉากอ่ะ
เออเขาจะปกป้องเราได้ไหม
นั่นสิหนูก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าปกติอะคือหนูจะไม่ค่อยหนูแทบไม่ดูหนังผีเลยถ้าแบบไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยอยากดูเพราะว่ากลัวแต่ว่าถ้าได้ยินปุ๊บก็จะนอนไม่ค่อยหลับแล้วค่ะก็จะต้องเปิดไฟเปิดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องโทรหาแม่แบบโทรค้างไว้จนหลับไป
ดู เราสามารถ
ต้องมีพกพระอะไรไหมคะพกของขลังไหมคะ เอ
ว่าไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเนี้ยว่าจะพกไปแล้วค่ะ
เออจริงๆเรามีฝากความหวังไว้กับพี่ก้าวมาว่าพี่ก้าวต้องดูแลเราได้ในกอง
โอ้โหอย่าเลยครับเพราะว่า
เอ้าแจ้งให้ทราบอีกแล้วเหรอ
สรุปพี่ก้าววิ่งหนีคนแรก
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันมีเรื่องเล่าคือตอนไปออกกองพรชีวันต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผมจะถูกทิ้งให้แบบนอนคนเดียวประจำอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปขอของขลังจากน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ้าวเหรอ
ใช่เวลาได้กลับโรงแรมก่อนคนแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า ตามในกรุ๊ปไลน์อะไรอย่างเงี้ยว่ามีใครกลับมาแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าว่าใครพกอะไรมาอย่างนี้เหรอ
มันเคว้งเนาะ
มันเคว้งจริงแล้วแบบว่าบรรยากาศกองต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า
โรงแรมมันค่อนข้างน่ากลัว
อ่าอ่าอ่า
ไม่นิดนึงอะฮะมากเลย
ไม่นิดอ่าแล้วเรามีเจอมั้ยเรามีเจอมั้ย
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอแต่ผมว่าผมจะเข้าวงการพระเครื่องอยู่
อ่า อ่าแสดงว่าก่อนถ่ายเรื่องนี้เราต้องมีการเตรียมพร้อม
รอบนี้จะไม่พลาดครับ
เรามีจะไม่พลาด
เออ
พกไปเพื่อความอุ่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้ไปถ่ายทำที่ไหนอะ
เออ
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยฮะ
อ๋อไม่เผื่อมันน่ากลัวไงใช่ไหม
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้คู่เราฝากขอบคุณคนก็จิ้นเราทั้งที่ซีรีส์ยังไม่ on ละครยังไม่ on หนังยังไม่ on แต่ว่าคนก็เริ่มแล้วอืม
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบในตัวเราทั้งสองคนแล้วก็ที่เราทั้งสองคนตั้งแต่ละครยังไม่
ครับ
on เลย แบบรู้มาว่าคนแบบติดตามเราตั้งแต่วันเดบิวต์ตั้งแต่วันเปิดตัวเลย แล้วก็ค่อยๆจิ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จิ้นมาก่อนแล้ว หรือว่าคนที่เพิ่งมาจิ้นก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ แล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนต่อไปเรื่อยๆคอยดูการเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะคะ
ครับผม ครับผมก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเราสองคนในการทำงานนะครับก็ยังไงก็ฝากคู่เราไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
อินเสิร์ต
คะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ